พลูโตไบโอกรีนถือว่าเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ล่าสุด โดยผลิตออกมาในรูปแบบเม็ด เพื่อให้ได้ปริมาณการใช้ที่เป็นมาตรฐาน พลูโตไบโอกรีนมีจุลินทรีย์ที่สามารถปลดปล่อยเอนไซม์ซึ่งจะช่วยย่อยสลายอาหารให้เป็นโมเลกุลที่เล็กลง พร้อมที่พืชจะดูดซึมอาหารได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยย่อยดินทำให้ดินร่วนซุย อากาศในดินถ่ายเทได้ดี ดินจะได้รับออกซิเจน ช่วยปรับ pH ดินให้สูงขึ้น โดยไม่ต้องใส่ปูน รากจะได้รับไนโตรเจนมากขึ้น ทำให้ประหยัดปุ๋ย ย่อยสลายปุ๋ยที่ตกค้างในดิน หรือปุ๋ยขนาดใหญ่ให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กได้เร็วขึ้น และพืชสามารถนำไปใช้ได้เต็มที่ ผลที่ได้คือรากเดินดี แตกรากใหม่ พืชเจริญเติบโตแข็งแรง ต้านทานโรคได้ดี เพิ่มผลผลิต พร้อมทั้งทำให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงกว่าปกติ